อุ้ย นี่ครับ เรามาชมสวนกล้วยกันนะครับ สวนกล้วยของเรา เพลิน ร่มรื่น ร่มรื่นมาก นี่เราต้อง ทำลายนะครับ เพราะว่านกกินหมดเลยครับ นกกินหมดเลย ใหญ่มาก ใหญ่มากถึงมากที่สุด